คุณว่ามองจากภายนอก คนเหล่านี้ใครมีมวลกระดูกมากที่สุด
ประจำวันคุณแม่ก็ต้องดูแลครอบครัวนะคะ ดูแลลูกสามคนแล้วก็น้องหมาอีกสามตัว โดยเฉพาะน้องหมาที่จะต้องวิ่งกันทุกวันละค่ะ วิ่งไล่กันทุกวันค่ะ ความสุขของคุณแม่คืออยากเห็นลูกๆมีความสุข คุณแม่ก็เลยต้องแบบดูแลตัวเองให้แข็งแรง ร่างกายเคลื่อนไหวได้ดี แล้วก็มีกำลังที่จะดูแลพวกเขาได้อะค่ะ คือมันมันปลายแล้วอะเนาะ ถ้าอย่างนี้ก็ต้องตระหนักแล้ว มันเหมือนกับว่าจะขึ้นลงเงี้ยมันจะเจ็บเข่าค่ะ เจ็บมากๆ ก็คือเดินไม่ได้แล้วค่ะ ผู้หญิงเรานะคะในในการที่มีบุตร หรือว่าในเลือดในช่วงระยะที่รอบเดือนหมดอะไรเงี้ยค่ะ มีความคิดตัวเองเราต้องรีบ รีบที่จะต้องดูแลตัวเอง ดูแลสุขภาพของกระดูกเราค่ะ
ดูแลป้องกันการสูญเสียแคลเซียมจากกระดูก แอลจี้แคลเซียม แคลเซียมจากพืช ช่วยลดอัตราการสูญเสียแคลเซียมในกระดูกของผู้หญิงวัยหลังหมดประจำเดือน
เติมสารอาหาร เสริมความแข็งแรงกระดูก
Bone Matter Matters ร่วมสนับสนุนคนไทยดูแลป้องกันกระดูกพรุน